สวัสดีครับผมสายัณ ทองสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ก็ ค่ำมืดจืดตาเข้ามาแล้วครับผม ก็ถึงเวลาทำการ เฮ็ดไฟแล้วครับผม ทำงานไฟแล้วครับผม ตอนนี้ อะไรเป็นตู้ลำโพงเรียบร้อยครับตู้ไม่เจอ ตู้โล่ว่าเทครับ ตอนนี้เฮากะ
เอ้ยพี่จ้อยเตรียมสายนี่เด้อ
เซตระบบไฟ ครับผม
สายสัญญาณนี่เด้อ
สวัสดีครับทุกท่านครับทักทายกันครับผม บรรยากาศดีครับบุนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับท่านสวัสดีครับปูเปิ้ลสกลนครครับ อ่าฟังเสียงโอ้ยคืนดี ครับ อ่าสวัสดีครับ บริการอาจารย์ท็อปซ่าวครับอีสานอินเตอร์ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ สวัสดี ตอนนี้อาจารย์ไฟเรากำลัง เฮ็ดหลอดไฟมันติดก่อนครับเดี๋ยวจะเสี้ยนไฟครับ เดี๋ยวนี้มื้อนี้เราจะมา เสี้ยนระบบไฟครับ ตอนนี้กำลัง เฮ็ดว่าระวางบอร์ดไฟกับอ่าก็อีหยังให้มันหากันเห็นก่อน คือจะเสร็จระบบไฟเบิ่งครับ โดยอาจารย์ทาเคชิครับ <laughs> สวัสดีครับวาสนาแม่ประพันธ์มาซ้อมร้องเพลงบ่ครับมาอยู่ครับจังไรวันนะครับบนกลางแต่งเขียนคิ้วเขียนตาอยู่ ช่วงนี้ให้เวลาทีมงาน เสร็จระบบเสียงเสียงระบบเสียงเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเป็นระบบแสงครับเพราะว่าค่ำมาแล้วก็ต้องระบบแสงเพราะว่าต้องฟ้าวทำนะครับเดี๋ยว อ่าฝนฟ้าจะลงมาเดี๋ยวจะบริเสร็จระบบแสงครับ สวัสดีครับอาจารย์กุ้ยเหล่าหมี สวัสดีครับมันหมานะครับสวัสดีครับทุกคนทุกคนครับสวัสดีคือว่าต้องจอ แอล อี ดี ให้บัวพันในเต้หัวหน้า <laughs> จอไม่แต่ แอล ซี ดี ครับพี่แต่คนบ่อยไปเบิ่งหนังปู่วะล่ะ <laughs> ก็ได้เปิดหนังปู่วะล่ะ สวัสดีครับนายช่างกล้วยครับสวัสดีครับลิขิตครับผมนะครับคิดหอคิดถึงได้เด้อ ขอบคุณและรัวครับผม ตอนนี้กำลังเปิดบีมอยู่ครับ เดี๋ยวเช้าจะมาเสร็จระบบแสงบีมให้เบิ่งครับ ครับสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับ ทักทายกันครับย่ามนั่งแรงครับตอนนี้อยู่บ้านคำนาแซงครับตำบลกุดป่าไทยอำเภอเดชสาวเดชคนเดิมครับจังหวัดอุบลราชธานีครับผมสวัสดีครับจอยมิวสิกครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้เราเซตระบบเสียงเรียบร้อย ระบบเสียงเอาไปก่อนเพราะว่าเสียงเรียบร้อยแล้ว เหลือระบบแสงครับตอนนี้มืดจืดตามาแล้วเราก็ทำระบบแสงตอนนี้อาจารย์ ทีมงานเฮากำลัง อ่ะนี่ละเฮ็ดระบบแสงไฟบีมติดระบอนั่นสินะครับเฮ็ด rotate fixture ให้ครบ สวัสดีครับเอาซีบนท่าครับ ฝ้าวพนายอกยอก <laughs> ครับผมเดี๋ยว สิเปิดเพลงให้ฟังครับแต่ว่าตอนนี้เฮ็ดแสงกันครับ ก่อนที่ จะค่ำนะครับ ยังมาหนีบ่ได้บ่ครับ มื้อนี้เฮาใส่บอร์ดคิงคองครับ บอร์ดคิงคอง มาไกลไปนี่เนาะมือถือปล่อยไฟไฟถึงได้อยู่นี่เนาะ ได้อยู่เนาะ สวัสดีครับคมเพชรครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์สันครับ สวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับผมสวัสดีครับอาจารย์เพชร เพชรนอนน้อยแต่นอนนานนี่คนดังครับในโลกโซเชียลครับ ดังเรื่องยังเรื่องดีบ่บอครับ
เรื่องยังครับ
เรื่องซัวๆครับเพราะเพิ่นนี่เป็นเล็กสร้างครับผม
สร้างเวียกสร้างงานบ่ครับ
บอครับผม
สร้างยังครับ
สร้างปัญหาครับผม <laughs> แจ๋ว สวัสดีครับพอดออดิโอครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับผู้เปิ่นครับขอบคุณหลายๆครับ
เขียนบ่
ตอนนี้กำลังเซต
เขียนไหมบ่
เซตระบบว่า แสงสี
ก็ขึ้นเลยตัว
จะ
ทำไมเมื่อไรเขาบ่ได้แป๊บได้ โมมิซีนตอนนี้โมมิซีน ถ้ามันติดมันก็ติด
เอาเอาบีมเอาบีมก็ไปผมติดมาทุกอย่างกันก็ได้ ฝนตกเด้อครับบนยังฝนตกครับอ่าเดี๋ยวจะถามกรมอุตุครับอ่ากรมอุตุครับขั้นหรอบ่ครับพัดขั้นบ่ครับ
บ่ครับมันขั้น
โอ้ยแสดงว่าตกครับหายห่วงครับกรมอุตุนี่เสื้อใจได้เลยครับใครใครสิปั๊บนี่เตรียมตัวเตรียมตัว แขว ตอนนี้กำลังเสร็จระบบไฟครับเสียงเรียบร้อยครับเสียงไหนถามอาจารย์กอบมาเป็นไงโอเคอยู่บ่ครับ
โอ้โอเคครับ
ตรวจสอบวะ
ตรวจทราบไหมครับออนทัวร์เจ็ดครับ
ศูนย์สองสองเลยวะ
โอ้ออนทัวร์สอง
ไกลกันหลายวะ
ไกลกันหลายครับ
ว่าเอาศูนย์สองจอดอยู่โกดังมันวะ
แม่นครับไกลกันหลายครับ
วันนี้ฝนตกนะครับครับความเจริญแก่แล้วดูแลสุขภาพทุกคนทุกคนนะครับเด้อ สัญญาณเน็ตดีบ่ครับดีครับตอนนี้เขาใส่เน็ตของ อ่าทู่ครับผมปันทุกข้อได้สดบ่ได้เลยเพราะว่าที่นี่ไม่มีนั่นครับเสาครับเสาทู่พอดีอยู่ใกล้ๆครับสนุกจวดจวด ตอนนี้อาจารย์ไฟครับอาจารย์ไฟครับ สุดยอดเครื่องเสียงครับสวัสดีครับศักดิ์พุ่มครับติดตามครับสวัสดีครับสิทธิพรรัตนาวันสัตกาพิเชษครับผม อาจารย์ทีมไฟเฮากำลังเห็นไฟครับ ก่อนจะฟังเสียงครับฟังเสียงผมเองผมจากผมก่อนครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าตาดีครับผม นะครับผม <laughs> เบ้าย่องแต่ของก็เป็น เราจะเซตระบบแสงบีมครับบีมวันนี้เรามีทั้งหมดสิบสองตัวครับ แล้วก็ไฟฟ้าจากตัวบ่จากหลายพ่อลูก ปูเฟจากตัวบ่จากเพิ่นฮอไว้อยู่ครับผมได้บ่จากครับผม สวัสดีครับโต้ง อาจารย์ชัยกิชิมาแล้วบ่ เพราะว่าให้อาจารย์ชัยกิชิได้ไปเฮ็ดให้นี่ เออโจจักรยาน เครื่องเครื่องบินบ่ <laughs> เออไปกันได้จังสีได้แม่ไปกันได้ไหม สวัสดีครับระรงศักดิ์ครับผมอ้าวแสงบีมครับ บีมโนเถียดมาแล้วหกตัวเห็นกันเรียบร้อยครับ เห็นกันเรียบร้อยสวัสดีครับอาจารย์แม่สกลราครับผมเปิดจักทุ่มครับเจ้านายกับเปิดครับ ตอนนี้ก็เปิดแล้วนี่ครับ ตอนนี้เซตระบบเสียงกันครับ อะไรนะลามันจะมาห้องเพลงบ่ ห้องเพลงหยังจะห้องเพลงหยัง ห้องเพลงหยังลูกละ
ไม่ยังค่ะ
หัวใจกับสายยันสาวบ่ วาย พอใส่เงินร้อยหนึ่งอยู่บ่ได้ที่สัน ที่ลาหัวจักสายยันสาวบ่
ฮะ
หัวจักสายยันสาวบ่
หูไม่หนัก
ก็บ่หูอีกแล้วโอ้ยบ่ได้เสียกันเอ้าโชคดีไป มันๆตลอดปีครับเบียบสาวครับสวัสดีหลายครับหนาวเนาะสมุทรครับ อากาศหนาวครับหนาวดีกว่าเปียกแล้วครับเนาะ ตัวเศร้าตัวคือบ่ครับเฮียรับรองครับประกันครับมืออื่นมาให้กำลังใจนะครับตัวซ่าของแท้ครับ ขันบ่ตัวบ่แม่นผมครับ ห่วยอาจารย์ทากิชิลงเครื่องมาที่ไหนมาหอดแต่พคือว่าไปหามาเราแน่อาจารย์ทากิชิ
มันติดไฟแดงครับ
<laughs> นี่แฟงนี่แฟงอยู่ตรงหน้านี่นะ
ทิศลมทิศลม
ผวากันมากครับผวา งานฮะ สวัสดีครับช่างณรงค์มอเตอร์ครับคักแรกครับสุดยอดครับขอบคุณครับสวัสดีครับอาร์มซีบนท่าครับสวัสดีครับสกอยนาง สวัสดีค่ะ สัญญาณดีกว่าพี่กายครับพี่กายโมมีสัญญาณครับอยู่นี่ ในการไลฟ์สดมือจะพดเขาจะไลฟ์สดอ่าผ่านช่องซับไลน์แล้วก็ช่องสายอันซาวชาแนลโอ้หลายๆช่องครับมืออื่นมาให้กำลังใจครับอยู่ที่บ้านคำนาแสงตำบลกุดประทายอำเภอเดช จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ขาเบื้องแสงจังหน่อยมันเหมือนมากนี่ปล่อยแสงครับจังหน่อยสวัสดีครับอาจารย์บุตรอาจารย์บุตรเหมือนมากว่าเหมือนอาจารย์บุตร บุตรไฮเปอร์ อดีตมือทำโบนของวงผันทังโสครับตอนนี้ไปอยู่วงวูไซซากันแล้วครับรถแทงมาทีนึงครับ สวัสดีครับอาจารย์อากาศดีครับสวัสดีครับรัศมีครับผม คืนดีไหมเนาะตอนนี้คุณแม่บัวพันธุ์เฮากับมาครับ อ๋อคือบึงมอยเตอร์ว่าอะไรล่ะ
เช็คไฟข้างขางเช็คดีแต่ว่า
เอาเมื่ออาจารย์เต้าเพิ่นเฮ็ด
มึงว่าขามหลอดสองไม่ใช่หลอดสามมึงน่ะเป็นน้ำหลอดแรกอยู่บ่
สวัสดีครับเจสักมาเด้อเจสักเด้อ เอฟซีสระบุรีคุณแม่
ไปเที่ยวหลอดเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะไปซีนไฟให้เบิ่งครับ
เบอร์ไหนเบอร์ไหน
เราจะไปซีนไฟนะครับ เป็นอาจารย์ทาเคชิบ่มาเสือเฮ็ดเองก็ได้ว่าเอ้างงมันเฮ็ดสาแล้วเนาะเฮ็ดสาแล้วเนาะ โอ้อาจารย์ทาเคชิมาจากญี่ปุ่นเหมือนครับ ครับขนาดอาหารญี่ปุ่นก็ยังเตรียมให้เพิ่นเลยอาหารญี่ปุ่นก็มีมาม่าย่ำย่ำไม่ไหวครับอาหารญี่ปุ่น <laughs> เตรียมต้อนรับอาจารย์ทาเคชิอาหารญี่ปุ่น มันกินแต่อาหารญี่ปุ่นตัวคนญี่ปุ่นเนาะ อ้าวซาดแบตไปในตู้ครับอ่ะเบิ่งอาจารย์ทักษิอ้าวอาจารย์ทักษิมาหรือเปล่า
จอดติดไฟแดงอยู่
มาเด้อมากินข้าวเอาเก้าอี้มาให้หนูเนี่ย เออ นี่ครับ ก่อนจะทำการแสดงครับก่อนจะทำการสิ่งใดครับก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ เออ จะเสกคาถามาคาระรวยแฟนผมมีรักใหม่ ช่องสดใส <laughs> อะไรนะลูกสาว โอ้ยมึนมึนวันเพื่อนเนาะ ขอดูมอนิเตอร์ด้วยครับ ครับเราจะทำซีนไฟครับโอ้ยมอนิเตอร์คือมืดคือตือ มืดตื้อทำไมมันมืดตื้อโจโจโจ เดี๋ยวเปิดมอนิเตอร์ก่อนเดี๋ยวจะเห็นว่าใครคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เน็ตไอดอลกำลัง ไม่มีเรียกอะไรครับผมแสงนำหน้าครับน่าน รอมาครับรอมา รอยังครับรอแหละ เอาขึ้นสิรถวะ สวัสดีครับอาจารย์ท็อปร่วมพ้นครับ ต้องใช้คืนมาถึงว่านี่ เอามือถือเลยเพื่อนนะ ไอโฟนมาเลยเห็นเพื่อนนี่ ไอโฟนไอโฟนอย่างมันไกลขึ้นมาเห็น ไอโฟนไอโฟนไอโฟน เอาสายสายมานำ มันไกลแห้ง เดี๋ยวขออนุญาตดูอ่ามอนิเตอร์ไฟ มาละบอมาละบอไฟเฮานั้นมันมาละบอ เสียบปลักละให้น้ำเน อาจันโจ คนโกสุริยลบันตามิแต่ก็ละไปนะหางกันใส่ละบอมี ว่างไปใส่ก็ว่างไปโลดมันเป็นแค่โอ้ยว่างให้พูดละอายเอ้ย มันก็เลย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 จักอยู่บ่ เฮ็ดจังไดเนาะบอดไฟนี่นะฮะบอดนี่นะบอดไฟนี่นะเฮ็ดจังไดนะเฮ็ดจังไดสอนใครแน่ไปเฮ็ดเป็น <laughs> สวัสดีครับอาจารย์ท็อปครับผมมือจะอย่าลืมนะครับอาจารย์ท็อป เดี๋ยวจะจะบังกล้องตรงนี้ครับไม่เห็น ให้เห็นอ่า ไฟไปด้วยครับ เผื่อทำผิดอะไรก็บอกด้วยนะครับอาจารย์ที่คีกับเด่นตูพระบรมสัตว์
มันติดไฟแดงครับ
อ่ารูแสงไฟแสงไฟกระจ่างส่องนำทางสัญจรคิดถึงนางฟ้า อรชรป่านนี้งามงอนหลับแล้วหรือไร
เพื่อนออกเพื่อนออกงานดูบ่ครับเสียงมันคือบ่ค่อยมี
แสงจันทร์นวลผ่อง อยากหยุดผู้ครับ <laughs> เมื่อคืนผู้อะไรสุดยอดหลายครับเมื่อคืนครับ สร้างนรงค์ครับมอเตอร์ครับผม สวัสดีจ้าลูกหนู เอาตอนนี้กำลังล่องไฟครับล่องไฟ มอนปูจานล่องไม้ได้พอจะบ่ล่องไม้ครับเนาะนาน เอาละบนที่ตัวที่ตัวแล้วนะอาจารย์เนาะ ต่อไปจะเริ่มต้นนะครับในการทดสอบไฟ
มาถามมันกันบ่
นะ
มาถามมันกันบ่
ไฟฟ้าของห้องนี่มีเท่านั้นบ่
แม่น
แถวแถวนั้นบ่
แถวแถวถึงของยันจอย
มีจะเบอร์
ข้างข้างสิเป็นหนึ่ง หนึ่งไฟเคีย เก่าไฟฟ้า
ข้างหลังเอาหลายเบอร์เดี๋ยวบ่
ข้างหลังมีสามสามครับสี่เก้า
เรามาดูเทียบที่อันครับ อันนี้ไฟเคลียร์นะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ fixture ที่หนึ่งนะครับที่คือแพ็กเกจที่หนึ่งนะคือหนึ่งก็คือไฟเคลียร์นะครับไฟเคลียร์ก็คือไฟสีขาวๆนะครับผมไฟสีขาวๆเนี่ยก็จะไม่มีแดงไม่มีเหลืองนะครับผมจะขาวนะครับผม
ไฟเคียนี่ยามถูกจับเอาไปใส่ได้อยู่ครับ
<laughs> กำลังจะว่าแค่ถือรวดจับนี่เอาไฟนี่ไปเคลียร์
พี่ก็เอาไฟโค้งหลังสี่เบอร์
เออหลายเบอร์แห่งดีเลย
สี่เบอร์ก็ได้ครับเพราะว่ามันเหลืออยู่นี่
เออเปลี่ยนเบอร์ไปที่อาจารย์เขียนมาไปบอก
เพราะว่านี่แค่นี้ มันมีแค่สามสามสี่เก้า
เอาต่อไปแพ็กเกจที่สองนะครับ อ่าเป็นไฟสีขาวแล้วอ่าไฟสี เออสาม สี่ห้า หก ข้างล่างเบอร์เดียวบ่นี่
สามสองเบอร์ครับสามสามกับสี่เก้า
สองเบอร์ครับ
ห้าหากับหก เขาเขาได้หลายมันเกิดงามไหมหากับยัง หากับเจ็ด ห้า กับเจ็ดเนาะ ครับ ตอนอื่นเรามาทำให้มันเป็นไฟสว่างก่อนนะครับขั้นแรกนะครับลบออกซะก่อนลดการกดก็คือกด delete แล้วก็กดตัวนี้ออกครับ กดมันออกกันเลยใส่มันลงมามา
มองเลย
ต่อไปเราจะสอนนะครับในการเปลี่ยน fixture นะครับ
เอาโทรศัพท์มาอัดคลิป
ก่อนอื่นเราเปิดแล้วครับ
บอกว่า
เปิดแล้วก็ตัวนี้ก็คือ
ปรับเบอร์ใหม่
Black out คือการทำงานของบอร์ดนะครับ ถ้าเป็นมิกเซอร์ก็คือสไลด์
เอาแต่สามสี่ห้าหกเลยนะ
เมนบอร์ด นะครับ ตอนนี้เราใช้ตอนนี้คือ Mic King Kong หนึ่งศูนย์สองสี่
สามสี่ห้าหก
เอส นะครับ เรามาดูง่ายๆนะครับเป็นเราจะทำเป็นง่ายๆนะครับอ่าง่ายๆพื้นฐานนะครับ ท่านน้องๆหนูๆครับก่อนที่จะมาดูนะครับก็อยู่ในการควบคุมของผู้ปกครองด้วยนะครับโอ้ยไม่เกี่ยวกันยังบ้า <laughs> ตอนอื่นนะครับ rotate ใช่ไหมเราเรา เรา rotate มาเรียบร้อยอ่ามันสองเบอร์กับพ่อเนาะก็ได้ก็ได้เอา อ่าตัวนี้คือเราแพดไปแล้วคือ fixture แพ็กเกจ หนึ่ง เราใส่หนึ่งคือไฟพาไฟเคลียร์ครับ ถ้ามีปัญหาครับเคลียร์ได้ ตัวนี้ครับก็คือไฟสีข้างๆนะครับเนาะสามเนี่ยบ่มีนะครับเนาะ มีหามีหากับเจ็ดนะครับเนาะ ปาบ มันยังคือกระพริบครับต้องใส่พิกเจอร์มาตรงเนาะอาจารย์บอกอาจารย์
ครับ
พิกเจอร์กับมีอันเดียวครับเป็นบอบอเท่า เอากด strobe ลงครับ เอาออกครับกด strobe ลงครับ strobe ต้องใส่อยู่ใส่บ่จากเฮากับบ่จากเกิด <laughs> เพราะว่า fixture อ่าบอร์ดเอา
เบอร์สองพี่มีตัวนี้
มีแค่สามสีคือคือ อาร์ จี บี คือ
มัน
มี red แล้วก็ อาร์ จี บี หมายความว่า โอ้โอ้ยกับอาจารย์โจไปว่าเป็นนี่นี่ครับขอบคุณอาจารย์โจจักรยานหลายๆครับเด้อ
แม็กแม็กขึ้นเบอร์อะไรแม็ก แม่สี ตอนที่สองอ่ะ
เดี๋ยวเบอร์เบอร์สอง
เราจะทำทั้งหลังมันแจ้งก่อนเราจะทำซีนไฟแจ้งเรียกมาใช้เหมือนกันเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ ตัวที่สองใช่ไหม ก็ทำเหมือนกันครับเพราะว่า fixture ไม่ถูกกัน
คนเบอร์ ที่สอง
อ้าวให้เหมือนกันมึงนี่เอาก่อนเลยเนาะ เอาสีแจกแจ้งแล้วเนาะทุกอย่างแจ้งหมดแล้วครับ เหมือนเราเรียกมาใช้ตัวนั้นปฏิแสดงว่ามันไปน้ำมูลบ่ อ้าว เรามากด save ไว้ก่อนนะครับ scene นะครับกด scene นะครับ scene แล้วนี่คือการเริ่มต้นนะครับ แล้วก็กดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับคือ เรามา save ไฟสว่างลงก่อนอ่าลงมาครับทีนี้เราจะเริ่มต้นไฟพาให้ดูครับเหมือนก็เหมือนกับ beam ครับ แล้วกดนี่มามันผู้ปฏิ <laughs>
เกือบเกือบเกือบรอ
ตัวนี้คือเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดจังสีมันบ่ถูกเด้อครับเด้อ <laughs> เอาลบออกใหม่ครับลบออกใหม่ <laughs> กดคือกดลิลิตครับแล้วกดออกใหม่ <laughs> ตอนนี้ซีนการเล่นเราก็จะไม่มีนะครับ ก็จะไม่มีครับ <laughs> นะครับก็กด fixture pack คือที่ก็แบบมีทั้งหมดหกหน้านะครับแต่ละหน้ามียี่สิบเบอร์ ยี่สิบคูณ หกเท่าไหร่
ร้อยยี่ครับ
ร้อยยี่สิบเบอร์นะครับ เราก็เรียกมาใช้เลยครับตัวนี้มันตรงกันเป๊ะ อ่าแล้วตัวนี้ก็ อันนี้ไม่ตรงเราก็ตัว strobe ลงครับ เห็นป่ะ strobe อยู่เบอร์อะไรบ้างหัน
เบอร์เก้าครับ
แล้วก็ปั๊บ มันมาแบบได้เบอร์
เบอร์สิบ
เบอร์สิบอ้าว ทุกอย่าง หาก็เจ็ดดีเนาะ เอาทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหมครับเรามากด scene <laughs> ไม่
ก็ไหนกับพี่ไหมครับ
ข้างๆกับพี่
อ๋อมันกระพริบมันกระพริบกระพริบได้ต้นบกระพริบกับบกระพริบได้ เห็นเลยท่าน
อืม
เอามาดูตัวที่สองเอาตัวที่สอง อ๋อมันยังขังอยู่นี่เนาะกดครับตัวนี้ต้องทำตัวที่สองครับ อ้าวสักคลิปเนาะ เอาสิบ่ เบอร์ห้ากับเบอร์เจ็ดใช่ไหม กดซีนปั๊บ โอ้เฉียวบ่ครับมันมาบ่คู่มา
เกือบแล้ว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 สองรอบแล้ว ขั้นรอบขั้นรอบสามมีคัดด้วยเลย
เอาเอาใหม่ครับ <laughs> ลืมเปิดอ่าชัตเตอร์ครับผมเหตุการณ์อย่างนี้คือเป็นการสาธิตไงครับว่า
มาเวลาพลาดเป็นยังไง
ถ้าเราไม่เปิดชัตเตอร์นี้เรา save ไว้มันจะไม่เป็นแสงขึ้นมานะครับ <laughs> ลบออกครับกด delete แล้วก็อ่ากดออกเรา delete สองเทือครับกด delete อีกเทือนึงก็กด delete ออกครับ เอาแล้วเบิ่งครับ อ่า rotate กันมานี่คืออ่า นี่คืออ่าเครื่องเนี่ยนะ dimmer ครับ dimmer กด dimmer เอาที่อย่างอ่า เรา dimmer ก่อนแล้วเอาเก่าลง กับสิบเอ็ดเนาะอ้าวแจ้งว่า เก่าขึ้นบ่ เออเก่าขึ้นที่เบอร์สี อ่าแม่นบ่ กะเฮา dimmer เนาะตัวแรกของเฮาเนาะกับที่เบอร์หาก็เบอร์ บ่แม่นเบอร์หาก็เบอร์เจ็ด rotate มาครับมันกับพริบก็เอา เบอร์สิบลงครับ อ่าเบอร์สิบเอ็ดลงครับ ที่ประจวบแล้วเนาะ dimmer ว่าได้เฮ็ดใส่อ่า dimmer แล้วเนาะ ครั้งนี้คงจะไม่พลาดนะ <laughs> นะ แล้วกดนะครับ scene ไว้นะครับเราก็กดเคลียร์ดูนะครับ เคลียร์ดูนะครับ
บ่มา
ว่ามันมาไหมครับน่าเห็นไหมนี่คือการทำวิธีโอ้เกือบเกือบเกือบไทย
มาอีกแล้ว
<laughs> นี่เนาะ เอาเหรียญมาใส่เลยมันบอ สมมติว่าเราจะทำซีนใหม่นะครับในการที่จะเล่นเราไม่ต้องไป rotate มาถ้า rotate มาแล้วเฮ็ดอะไรนี่ถ้าคือ strobe เรามากดมาแล้วเห็นไหม มากดมาแล้วเขากดหนึ่งสองเห็นบ่ คือเขาเอาแต่หนึ่ง เขาเอาแต่หนึ่งเขาเอาแต่สองเพราะว่า เขาเอาสองกับหกโอ้กับหากับเจ็ดเนาะ อ่ะแล้วเรามากด shape นะครับคือการเล่นนะครับ playback ก็กด playback shape นะครับแล้วกด อาร์ จี บี shape ก็คือ อาร์ จี บี ก็คืออะไรโจ
จันโจเสีย
<laughs> มันมีหลายอย่างครับหลายอย่างก็คือเอาหกสีให้ดูครับน่าเห็นไหมดูครับดูดูปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหม เขาบอกต้องไปอยากได้ทีละ
ใช่ใช่คือ
นี่มันเรียกหัวดเขาก็กด shape parameter shape parameter คือการเอา shape นั้นมาแก้ไขนะครับ